ถ้าทานเสร็จ2 โลก็คือกินฟรีแต่ว่ามีเวลาจำกัด
ใช่แล้ว
15 นาทีกูท้อแท้แล้วกูท้อแท้แล้ว ฉันว่าเขาไม่ได้แบบเคี้ยวแล้วอ่ะเขาต้องแบบกลืนเข้าไปเลยอ่ะใหญ่มากไม่ได้ให้กินด้วยกันเหรอคะกินหมดได้ไงอะหวาย
ใช่เหมือนกลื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 น Oh my god สู้ๆแจม
ขอบใจหวายอย่าลืมทาโกยากิ อิ่มอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
ฉันโมโหเมื่อไหร่ฉันจะกินหมด
อร่อยไม่ไหว สวัสดีค่ะทุกคน Hey guys วันนี้นะคะอยู่ EP 2 กับอร่อยไม่ไหวนะคะ รอบที่แล้วเราทำส้มตำกันเองเด็ดมาเองเลยนะคะ แต่วันนี้จะมาทำคนเดียวก็ไม่พอ เดี๋ยวขออนุญาต introduce guest วันนี้หน่อยค่ะ ค่ะนี่นะคะแจมค่ะทุกคน
วันนี้หวายจะพาฉันมากินอะไรอ่ะ
ในวันนี้เดี๋ยวเราจะพามากินจานเด็ดของร้านนี้นะคะเขาจะมีแบบว่าไซส์ใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเป็นเมนูอะไรค่ะ
เฮ
ตามกันมา
้
ไปเลย
อันนี้ไม่เคยมานะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน จะบอกว่าร้านเนี้ยมันมีแบบเมนูพิเศษด้วยแกมันไม่ใช่แบบว่าโกเคอรี่ธรรมดานะจ๊ะ
อ๋อ
แต่นี่ช่วยดูไซส์นะคะ
เออถ้าทานเสร็จ2 โลก็คือกินฟรีแต่ว่ามีเวลาจำกัด
ใช่แล้ว
15 นาที
โอ้ยมัน
กูท้อแท้แล้วกูท้อแท้แล้ว
แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราว่าเราทำได้ จะทำได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องลองมาดูกันค่ะ
ได้ไปเข้าร้าน
มา
ทำไมถึงเลือกชวนพี่แจมมาใน challenge การกินนี้
เอาจริงพวกเรา รักการกินมากทั้งคู่ love eating มาก ถ้าไปไหนด้วยกันในแก๊งแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือสองคนนี้ก็กินเยอะ ถ้ารวมมิล่าอีกคนนึงก็คือแบบว่าหมดทั้งโต๊ะเลย
ย้อนกลับไปถึงเมื่อก่อนหน่อย
ได้
ค่ะ
พี่สองคนเป็นยังไงกันบ้าง
แต่จำได้ว่าหวายก็เป็นเพื่อนคนแรกในกามินะ เพราะว่าตอนออดิชั่นก็ออดิชั่นห้องเดียวกันแล้วก็ตอนแบบได้อะก็ได้เฮ้ยคนนี้จำได้ว่าแบบตอนนั้นออดิชั่นห้องเดียวกันเลยก็จำได้ว่าคนนี้นี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบชวนเขาคุยคนแรกตอนนั้นนะคะ
ใช่ เออ ถ้าเรื่องการกินหวายว่ามาจัดกันมาหวายว่าพอๆกันอาจจะสูสีกันสมัยอยู่บ้านเก่าซ้อมเสร็จแล้วก็เดินทางไปคาฟูเพื่อที่จะ
ใช่
เก่ามาก
ไปกิน เก่าใช่จริงๆคือสมัยคาฟูเลยแบบเพื่อที่จะไปกินข้าวกันแถวนั้นแล้วก็กินข้าวไม่พอซ้อมเต้นในลานจอดรถเขาด้วยมีตึกให้ซ้อมมีห้องให้ซ้อมให้ซ้อมจะไปซ้อมที่นั่นจะไปกินที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คาฟู
แล้วพี่แจมพี่หวายกินเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องการกิน
หวายเป็นคนกินดุแต่ว่าจะกินดุในเรื่องของแบบขนมคือเขาจะกินอะไรที่แบบโซเดียมเยอะๆเขาจะสู้ตายมากอารมณ์แกงกะหรี่เราไม่เคยมากินด้วยกันเนอะวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราจะได้มากินข้าวแกงกะหรี่ด้วยกันลองจัดมาเลยค่ะไหนเพราะว่าจานใหญ่ไหนเอามาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ถือว่าเป็นครั้งแรก
คือเราต้องกินให้ได้ก่อนไงหวายเขาอาจจะแบบถึงจะปิดรูปเราอะ
Oh my god
แอบโพลารอยด์ตัวเองมาแปะได้ปะ
เออ
ผู้ที่กินข้าวแกงกะหรี่2 กิโลได้เร็วที่สุดด้วยเวลา3 นาที
ฮะ
อยากให้ได้เร็วกว่านั้นน่ะ
เฮ้ย
ฉันว่าเขาไม่ได้แบบเคี้ยวแล้วอะเขาต้องแบบ
ใช่เหมือนกลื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 น
เข้าไปเลยอะ
อันนี้ปลาค่ะของพี่หวาย
ปลาของหวายวาย
ใหญ่มาก Oh my god
ไม่ได้ให้กินด้วยกันเหรอคะ
ไม่จ้าของเธอก็มีค่ะ
มันใหญ่มากค่ะมันมีจานไซส์เนี้ยด้วยเหรอ
เออ
บนโลกเขาไปซื้อมาจากไหนเทียบกับขนาดมือดิเธอดูดิช้อนส้อมช้อนอะไรแค่ไหนอ่ะกินหมดได้ไงอะหวาย
จริงๆ Oh my god ทำไงดี
อยากรู้ว่าขนาดปกติที่แต่ละคนกินอะประมาณไหน
1/6อะ
1/3
มันจะธรรมดาเกินไปถ้าเกิดมีแค่2จานนี้ขอเป่ายิงฉุบ1ครั้งใครแพ้ใครชนะ
เธอย
ดิง
ิงฉุบ
แพ้ชนะ
ชนะเป็นมันฝรั่ง
อะไรวะชนะคือไม่ได้เลือกอะแกทีมงานเลือกให้งงอะ
อันนี้สำหรับคนแพ้2อันที่เหลือ
เออ
อ่ะได้ ถ้าแค่เนี้ยได้แต่บวกกับแบบเนี้ย
เอ้ย
จึ้งเลยนะ ฉันงงมาก
พี่หวายเร็วทุกวินาทีมีค่า
ข้าวเยอะฉันเป็นคนกินช้าฉันขอบอก
ฉันงงมาก เหมือนกัน
อิ่มแล้ว
เฮ้ย
เราเล่น
เฮ้ยไม่ได้แจมเดี๋ยวนะขอแบบขอ
อร่อยอ่ะ
mix มันหน่อยนิดนึง
รสชาติดี อร่อยไหม
อร่อย ลืมว่าแข่งอยู่อ่ะ อยากแบบกินแล้วอยากแบบ
คุยไปด้วย
แบบว่ากินช้าๆไม่ได้ไม่ได้
15 นาที
ไป
กินเร็วมาก
อร่อย เทคนิคในการกินของแกคือ
อมอยู่ในปากเนี่ย ทำเป็นตักเข้าปากเยอะๆแต่จริงๆแล้วอมอยู่ในปาก
คิดว่าถ้าเป็น10 กิโลไหวปะ
มันแล้วแต่ว่าจับเวลาหรือเปล่า ถ้าไม่จับเวลาก็
เธอคิดว่าไหวเหรอ ยาก
ไม่รู้ว่าแต่แบบ แล้วแต่สถานการณ์ว่ะเหมือนให้อย่างเงี้ยว่าไหวแต่ไม่ใช่ใน15 นาทีสู้ๆแจม
ขอบใจไหวอย่าลืมทาโกยากิ
แล้วหมดในที่นี้คือผักอะไรก็ต้องหมดด้วยนะ
มันเริ่มจะเยอะแล้วนะ เราเล่นเราเล่น
ถ้าเราแกล้งๆกินผักลงไปก่อนมันจะดูเหมือนยุบเยอะเปล่าวะ
<laughs>
โอ้ อิ่มอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
แก
อืม
มันเหลืออีก 7 นาที
<laughs> ดูเวลา
จริงเหรอ
เออทำไมมันผ่านไปเร็วจังเลยอ่ะ
ไม่
พี่หวายชิมอันนี้ยัง
ดี
แต่เพิ่งพักสิโฟน บอกใจตัวเองว่ายังไม่ยังมากมาย
เราเอาไปชั่งน้ำหนักทีหลังเหรอหรือว่าดูด้วยสายตา
สายตา
กูแพ้แล้วแหละ จริงอร่อยขอบใจนะที่พามากิน
เฮ้ยเราอย่าเพิ่งท้อดิพี่แจม
คือท้อเร็วมาก
จริงกินไม่ไหว
อิ่มไม่ไหว พร้อมยังเนี่ยคอนเสิร์ตกันนี้
พร้อมมาก
ใช่ไหม
พร้อมเรารู้สึกว่าแบบคือเราอยากเจอเพื่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ
75 years later.
นั่นสินะ
ลืมเหลืออีก3 นาทีเร็วมาก แค่เลย2 นาที
หวายมันเร็วมากเลยอ่ะ
ตัวช่วยมาแล้ว
ขอบคุณค่ะหวายหวายอันนี้อร่อยป่ะชิมยัง
ขนลุกแล้วนะ แจม กล้ามาก มาชิมนิดนึงว้าว
อืม
ไปอีกนิดพวกเราเพราะตอนนี้พวกเราเท่ากัน เฮ้ย No
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้ว
อืม
challenge แรกเราแพ้คู่แล้วกัน challenge ที่ยังเหลืออยู่คือใครจะกินได้มากกว่ากันนั่นเอง
มีต่อ
เขาให้เรากินต่อ
มีต่อมีภาค2
ฉันก็อุตส่าห์ดื่มน้ำ
เอาตัดกำลังตัวเองไปแล้วอะ เออเด็กกินหมูให้มันหมดละกันมันจะแบบค้างคาใจ
อ่ะ
กลับบ้านไปเย็นนี้ก็ไม่ต้องกินอะไรละฉันโมโห เมื่อไหร่ฉันจะกินหมดไม่ไหวแล้ว
ทุกอย่างเริ่มดำเนินไปด้วยความช้าลง
ใช่
หลับแล้ว
เริ่มเงียบขึ้นเสียงเริ่มเบาลง
มึงตัดภาพไปแบบมีหนวดอย่างเงี้ยผมงอกแล้วก็คือกินยังไม่หมดเลย
ถ้าเกิดไม่ไหวพูดคำว่าขอหยุดการหม่ำ
ขอหยุดการหม่ำ
โอเค
ขอหยุดการหม่อมๆก่อน
sound effect ขึ้นเลยนะปึ้งปึ้งขอหยุดการหม่ำ
ดูจาก ทั้งสองจานแล้วพี่หวายจะดูพร่องลงไปเยอะนะคะ เราขอเลือกเป็นพี่หวายค่ะ
mission ของพวกเราวันนี้นะคะถือว่าเราอาจจะกินไม่หมดเดี๋ยวเราลองมา ดวลกันใหม่
ได้ ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้แกงกะหรี่ที่ร้านโกเคอรี่เนี่ยอร่อยมาก
เย้
เย
อร่อยมากค่ะ
้
ขอบคุณนะคะฝากผลงานหน่อยจ้าช่วงนี้มีอะไรบ้างทำอะไรอยู่
ไม่มี
ง่ายๆ
เตรียมตัวยังไงขึ้นคอนเสิร์ตคะ
เดินออกกำลังกายรอบบ้าน ปั่นจักรยานเช้าๆบนเครื่อง เต้นอยู่ที่บ้านค่ะ
ชมกัดใจ
ไปอุดหนุนร้านกาแฟได้
บอกหน่อยร้านกาแฟ
โอ อุดหนุนได้นะคะที่ Old School Coffee ค่ะอยู่แถวริมทางรถไฟสามเสนนะคะ
อย่าลืมนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นพวกเรากินกันแล้วอยากกินบ้างละสิเด้ถ้าใครนะคะแวะมาร้าน Go Curry นะคะ อย่าลืมแท็กหวายมานะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าใครทำภารกิจสำเร็จบ้าง อยากรู้จริงๆเพราะแบบว่ามันเป็นไปได้ด้วยเหรอ สนุกมากเลยนะจ๊ะแต่ขอบคุณมากเลยเราจะมาวันนี้
ขอบคุณมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์ down below ถ้าอยากเห็นว่าเราทำคอนเทนต์แบบนี้อีกยังไงก็บอกได้เลยนะจ๊ะ อร่อยไม่ไหว